โอ้ยเมียว มีแบบทำท่านางแมวป่าใส่ด้วย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย อืมจูบกันอย่างดูดดื่มเลย
รินเดเระจัง
สวัสดีค่ะ The Sims สี่ Vampire มาแล้วนะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดซีรีส์ใหม่ค่ะ The Sims สี่ Vampire Twilight นั่นเองค่ะ ตอนนี้หน้าต่างเข้าเกมก็ปรับรูปโฉมใหม่แล้วนะคะ เห็นไหมล่ะ ก็จะมีแวมไพร์นะคะสี่ตนทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีภาคเสริมนะคะ ระบุไว้เนาะ ก็พี่รินมีครบทุกภาคเสริมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมใหม่กันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวซิมนะคะ เป็นตัวที่พี่รินสร้างไว้นะคะ ซึ่งพี่รินจะนำมาเปิดซีรีส์นะคะ Vampire Twilight นั่นเองค่ะ ขอแนะนำนางเอกของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ เบลล่าสวอนค่ะ ส่วนพระเอกนะคะก็ต้องเป็นเอ็ดเวิร์ดคัลเลนแน่นอนค่ะ อาจจะสร้างไม่ค่อยเหมือนนะคะ แต่พยายามทำหน้าให้แบบเหลี่ยมๆให้เหมือนที่สุดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูปณิธานแล้วก็อุปนิสัยของเบลล่ากันนะคะ ปณิธานเนี่ยพี่ลินเลือกไว้เป็นแวมไพร์ผู้เป็นมิตรนะคะ เราจะมาดูกันว่าในภาคแวมไพร์เนี่ยมีปณิธานอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็มีเอ่อแวมไพร์นะคะผู้เป็นมิตร ซิมคนนี้ต้องการจะควบคุมความกระหายอย่างแวมไพร์และพยายามจะทำตัวให้เป็นมนุษย์มากที่สุด เหตุผลที่ให้เบลล่าเลือกไว้แบบนี้เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะเบลล่าก็จะกลายร่างเป็นแวมไพร์แต่เราต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะคะพี่ลินสร้างให้เบลล่าเนี่ยเป็นคนก่อนเนาะ ส่วนปณิธานต่อไปนะคะเป็นของครอบครัวนะคะ เขาบอกว่าครอบครัวนี้มีแวมไพร์ซิมคนนี้ต้องการจะสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยเชื้อสายแวมไพร์ อันนี้เนี่ยพี่ลินเลือกของเอ็ดเวิร์ดไว้ อืม แล้วก็ปณิธานความรู้นะคะ เขาบอกว่าเป็นแวมไพร์ผู้เก่งกาจ ซิมคนนี้ต้องการที่จะเป็นแวมไพร์ที่ชาญฉลาดและทรงพลัง โอ้ strong สรุปจะมีเพิ่มขึ้นมา สาม ปณิธานนะคะสำหรับแวมไพร์คือความมีชื่อเสียงครอบครัวแล้วก็ความรู้นะคะ ส่วนอุปนิสัยต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ของเบลล่าเนี่ยก็เลือกไว้รักในเสียงดนตรีนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองที่สำคัญนะคะ แล้วก็คืออะไร ที่สำคัญต้องโรแมนติกค่ะ ส่วนท่าเดินเลือกไว้เป็นแบบนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นชุดทางการของเบลล่านะคะ ชุดกีฬาค่ะ ก็ The Sims สี่ อัปเดตใหม่ใช่ไหมคะ ก็มีชุดใหม่เพิ่มเข้ามา ก็เป็นชุดนี้ก็ลองเลือกใส่ดูเนาะ ชุดนอนค่ะ แอบเปลี่ยนทรงผมนิดนึง ชุดงานเลี้ยงค่ะ แซ่บเวอร์เลยนะ แดงพริกขี้หนูหรือเปล่า สุดท้ายก็เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ ต่อไปมาดูที่เอ็ดเวิร์ดนะคะ ของเอ็ดเวิร์ดนะคะ ก็เลือกไว้ครอบครัวนี้มีแต่แวมไพร์ ซิมคนนี้ต้องการจะสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยเชื้อสายแวมไพร์นั่นเองค่ะ ลักษณะนิสัยนะคะ มีเจ้าระเบียบค่ะ แล้วก็มีรักครอบครัวนะคะ แล้วก็กระฉับกระเฉงค่ะ ถ้าเราลองสังเกตดีๆ เราจะเห็นปุ่มนี้ใช่ไหมล่ะ ปุ่มแวมไพร์นั่นเองค่ะ ก็ตอนสร้างซิมเนี่ย เราสามารถเลือกสร้างแวมไพร์ได้นะคะ นี่ก็เป็นร่างของเอ็ดเวิร์ดนะคะ ร่างคนปกติ แต่ว่าแวมไพร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเป็นแวมไพร์ได้นะคะ ซึ่งต่างกับใน The Sims สาม นะคะ เพราะว่า The Sims สาม เนี่ย เราเปลี่ยนร่างแปลงร่างเป็นแวมไพร์ไม่ได้ เราเป็นแวมไพร์อยู่ ส่วนเรื่องชุดนะคะ ก็เลือกเป็นชุดของภาคใหม่เนาะ จริงๆก็อยากจะโหลดมานะคะ แต่ว่าใช้ของใน The Sims ที่มีอยู่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร่างมืดของเอ็ดเวิร์ดกันค่ะ ก็เป็นร่างแวมไพร์นะคะ โอ้โห ดูสิ จริงๆมันเป็นออร่าสีดำนะเนี่ย แต่ว่าเลือกพื้นหลังสีดำไว้ก็เลยดูออกยากนิดนึงนะคะ เข้ามาดูกันชัดๆเลยนะคะ แวมไพร์ตาสีแดง ปากก็แอบสีแดงนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าไปดูดเลือดใครมา เราก็สามารถนะคะปรับเปลี่ยนตรงใบหน้าได้ตามชอบเลยนะคะ ซึ่งรูปแบบของแวมไพร์เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเราลองแบบติ๊กเลือกรูปแบบอื่นนะคะ นี่ไงเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ของพี่รินนะคะแต่งไว้เป็นแบบผิวสีขาวเผือกนะคะ เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาจะมีผิวที่สีขาวมากๆเลย ถ้าเราไม่อยากแบบเลือกรูปแบบแวมไพร์เองก็เลือกรายละเอียดผิวหรือว่ารอยย่นเองเลยนะคะ อันนี้ก็เลือกไว้แบบนี้ ก็จะมีรอยย่นแวมไพร์ โอ้โห น่ากลัว มีความเข้มใต้ตานะคะ เลือกไว้เป็นระดับสองนะคะ ระดับสามเนี่ยเข้มแบบลึกมากเลย แบบใต้ตาหมีแพนด้าเลยหรือเปล่า ต่อไปก็มีรายละเอียดดวงตานะคะ เลือกไว้เป็นแบบไหนก็ได้ แบบนี้ โอ้ย อันนี้เนี่ยน่าจะรอยแบบเล็บข่วนใช่ไหม แล้วก็แบบเส้นเลือดนะคะ เมื่อกี้เราเลือกไว้แบบนี้หรือเปล่า อืม แต่ก็เปลี่ยนได้ แก้มนะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบนี้ โอ้ย เหมือนหน้าแตกเลยอะ แต่จริงๆน่าจะเป็นแบบเส้นเลือดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โห บางอันก็แบบน่ากลัวเกินไปเนาะ ก็แบบ เอ่อ ประมาณนี้นะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ อืม แถมยังมีเคราด้วย จริงๆ เอ็ดเวิร์ดมีเคราไง แต่ว่าร่างปกติเนี่ยให้แบบโกนเคราไปจะได้เกลี้ยงสะอาดนะคะ แล้วก็ปากของแวมไพร์ค่ะ ก็จะมีแบบ เอ่อ รอยเส้นเลือดนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ ฟันของแวมไพร์ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแบบเลยนะคะ พี่ลินเลือกไว้เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละแบบนะคะ โอ้ยังกับปลาฉลามแน่ อันนี้ก็เขี้ยวนะคะ เขี้ยวสองเขี้ยว อืม อันนี้เมื่อก่อนเคยเป็นฟันกระต่ายใช่ไหม แล้วก็ฟันปกตินะคะ แบบมนุษย์ นี่ก็จัดฟันนะคะ อ้อลืมให้ดูนะคะ เบลล่าจัดฟันเนาะ ก็แวมไพร์เราก็จะต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ ทุกชุดเนี่ยเราจะต้องเลือกใหม่นะคะ มันจะไม่ซ้ำกับชุดปกติที่เราใส่อยู่ นี่ก็เป็นชุดท่านเขาเลยใช่ไหมล่ะ อย่างหล่ออ่ะ โอ้โห ใบหูนะคะ ใบหูจะเป็นประมาณนี้เนาะ จริงๆก็มีให้เลือก มีให้เลือกเหมือนกันนะ ก็จะเป็นหูประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เออ หูแหลม อย่างกับเอลฟ์เลย แต่ แต่ก็เป็นแวมไพร์เนาะ อันนี้ก็แหลมเกินไป เราก็เลือกแบบ แบบนี้แล้วกันนะคะ ดูดิ จะกัดอย่างเดียวเลยอะ เดี๋ยวกลับร่างคนแป๊บนะ อู้ กลับมาหล่อแล้วค่ะ ส่วนท่าเดินนะคะ เลือกท่าแบบนี้ไว้ค่ะ ถ้าแวมไพร์ที่มีเข้ามาใหม่นะคะ ก็เป็นท่าเดินแบบน่ากลัว ซึ่งก็ไม่อยากให้ซิมเดินแบบนี้อะ เพราะว่าซิมจะเดินแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ เราเลือกแบบเดินแบบสบายๆดีกว่าเนาะ รีวิวสีผิวนะคะ สีผิวก็จะมีสีผิวเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็ลองเข้าไปดูเนาะ แล้วก็จะมีดวงตานะคะ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ ก็จะมีตาสำหรับแวมไพร์นะคะ เดี๋ยวลองเลือกดู แบบนี้ก็จะเป็นตาสีแดง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นร่างคนใช่ไหมคะ เราก็ขอแบบตาสี สีปกตินะคะ ชุดทางการของเอ็ดเวิร์ดค่ะ โอ้ย จะไปกินเลือดใครน่ะ ชุดกีฬาค่ะ แล้วก็ชุดนอน วู้ ชุดงานเลี้ยงค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็เป็นชุดว่ายน้ำค่ะ โอ้ย ต้องไปปั้นซิกแพคหน่อยแล้ว ส่วนความสัมพันธ์นะคะ เลือกไว้เป็นสามีภรรยาเลยแล้วกันเนาะ ก็จะเริ่มเนื้อเรื่องที่ทั้งคู่นะคะ แต่งงานกันแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมืองใหม่กันนะคะ เพราะว่าในภาคแวมไพร์เนี่ยมีเมืองใหม่เข้ามาด้วย เมืองที่เพิ่มเข้ามานะคะ ชื่อว่าหุบเขาที่ถูกลืมค่ะ ดูสิ เราเห็นรูปค้างคาวไหมล่ะ โอ้ เข้าไปดูกันเลยนะคะ ว้าว เป็นยังไงล่ะ ดูแล้วน่าขนลุกมากเลยใช่ไหม อย่างกับในนิยายหรือว่าในหนังแวมไพร์เลยนะคะ จริงๆเขาจะให้บ้านมาสามหลังนะคะ ซึ่งก็คือหลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ แล้วก็หลังนี้เป็นหลังเล็กๆนะคะ แล้วพี่ลินก็โหลดหลังใหม่มาลงนะคะ แต่ยังไม่ไปดูเลย ส่วนคัลเลน เอ้ย ส่วนเบลล่ากับเอ็ดเวิร์ดนะคะ ก็อยู่ที่หลังนี้ค่ะอืม เป็นหลังใหญ่มากเลยแหละ หลังจากที่ทั้งคู่นะคะ แต่งงานกันเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์แวมไพร์ของเอ็ดเวิร์ดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูบ้านกันด้วยค่ะว่าอลังการสุดงามแค่ไหน คืนแรกนะคะที่ทั้งคู่ย้ายมาอยู่คฤหาสน์แวมไพร์ค่ะ โอ้ย แล้วดูเบลล่านั่งสิ <laughs> เห็นขาอ่อนแล้วนะนั่นน่ะ แหมจูจีกันใหญ่เลย ก็ก่อนอื่นเนี่ยพี่ลินจะต้องขอรีวิวเมือง แล้วก็ขอรีวิวคฤหาสน์แวมไพร์หลังนี้ให้ดูกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเล่นกันเนี่ย เพราะว่าแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยต้องอยากเห็นมากแน่ๆเลย นี่ค่ะคฤหาสน์แวมไพร์นะคะ ของเอ็ดเวิร์ดเนาะ ก็เดี๋ยวเราดูบริเวณรอบนอกกันก่อนนะคะ ก็มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ เป็นคฤหาสน์ที่แบบ ดูลึกลับมากเลยเนาะ แต่ก็เป็นของแวมไพร์นะคะ โอ้ด้านหลังสวยอะ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบเมืองกันด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตอนเช้านะคะ ผู้คนที่เดินในเมืองเนี่ยคิดว่าคงจะไม่ใช่แวมไพร์เนาะ เป็นคนจากเมืองอื่นนะคะ แวะมาชมเมืองในหุบเขา จริงๆเมืองนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทางด้านหลังคฤหาสน์เนี่ยก็จะมีแบบพวกแบบเอ่อน้ำตกใช่ไหม มีโขดหินนะคะต่างๆนานาเลย แล้วก็มีต้นไม้ลึกลับหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเห็นทางขึ้นไง ทางขึ้นเข้ามา โห มีอะไรเนี่ย เสาไฟนะคะตก ตกอยู่ด้วยอ่ะ น่าจะเกิดจากการต่อสู้ของเหล่าแวมไพร์หรือเปล่า เฮ้ย แอบเห็นค้างคาวค่ะ คฤหาสน์ของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ ในตัวเมืองเลยนะคะ ตัวเมืองก็จะมี มีแวมไพร์นะคะ น่าจะเป็นเหมือนกับว่านายกของเมืองนี้หรือเปล่าเนี่ย ท่านเขา เป็นท่านเขาใช่ไหม เฮ้ย แล้วเมื่อกี้มีนกเกาะที่หัวด้วย
ฮ่าข้าคือคนที่สร้างเมืองนี้มา ฮ่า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 
ว่าแต่เราจะให้ดูนกกันทำไมเนี่ย อืม นั่นสิ ก็มีพลเมืองจากเมืองอื่นนะคะ แวะมาชมเมืองนี้กันด้วย มีห้องน้ำสาธารณะนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ ทางด้านนี้นะคะ จริงๆเนี่ยในเกมจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ เล็กมาก อืม พี่ลินก็เลยโหลดบ้านหลังใหม่นะคะ เข้ามา ซึ่ง ดูแล้วน่าจะลึกลับน่าดูเลย กำลังคิดว่าจะสร้างซิมเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ซิมที่เป็นแวมไพร์เนี่ย แล้วก็ให้มาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่ในเกมมาให้นะคะ เราก็สามารถเดินไปไหนมาไหนได้นะคะ ถ้าให้เบลล่าออกมาเนี่ยออกมาได้ แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะโดนแสงแดดไม่ได้นะ เพราะว่า ยังไม่ใช่แวมไพร์อมตะนะคะ ให้ความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในหุบเขาของแวมไพร์จริงๆอะ่ะ แล้วก็ยังมีคฤหาสน์หลังโตนะคะ หลังที่ใหญ่ที่สุดเลย อยู่บนเนินเขานะคะ จะต้องแบบเดินทางไป น่าจะเป็นทางนี้นะคะ ตามทางไปเลย มายังคฤหาสน์นะคะ โหย แล้วก็มีแบบสุสานนะคะ เฮ้ย สุสานเต็มไปหมดเลยอะ แหมแอบรู้สึกมีเสน่ห์นะคะ สวีทอยู่กับแฟนละสิ นี่ค่ะ น่าจะเป็นคฤหาสน์ของท่านเขานะคะ เราเห็นทางเข้าไหมล่ะ ก็มีเจ้าแบบสัตว์ประหลาดบินได้นะคะ อืม น่าจะเป็นลูกสมุนของแวมไพร์ ซึ่งถ้าเป็นในหนังเนี่ย ถ้าเราไปกดปุ่มอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็จะแบบบินได้มีชีวิตขึ้นมา ตอนนี้อาจจะสาปให้เป็นหินอยู่ <laughs> อืม ต้องหัวเราะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เดี๋ยวไว้มาเยี่ยมบ้านท่านเขากันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวบ้านของเรากันดีกว่าค่ะ มากันที่หน้าบ้านเลยนะคะ ทางเข้านะคะก็จะมีเปียโนนะคะตั้งอยู่ แอบมาเล่นหน่อยสิ แล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นเกมฟุตบอลที่ผู้ชายที่แบบฝรั่งเขาชอบเล่นกันอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นห้องรับแขกค่ะ ก็จะมีทีวี แล้วก็มีเก้าอี้โซฟานั่งค่ะ สวยมาก บ้านหลังนี้เนี่ยพี่ลินโหลดในแกลเลอรี่นะคะ กว่าจะเจอหลังที่ถูกใจเนี่ย ยอมรับว่าโหลดมาหลายหลัง แล้วก็ลองเข้าไปเล่นดูแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ ชอบหลังนี้ที่สุดนะคะ หลังอื่นก็เฉยๆ แต่ว่าคนที่เขาแบบสร้างบ้านเนี่ยเขาเก่งมากเลยเนาะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ นี่ชักโครกในภาคแวมไพร์จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีแดงสีดำ อ่ะ เอ็ดเวิร์ดว่างอยู่ไหม เอ็ดเวิร์ดลองมาใช้ดู แล้วก็มีเทียนนะคะ โอ้ ห้องน้ำยัง ยังอลังการเลยอะ ทุกคนเห็นแล้วแบบอยากเล่นใช่ไหม แล้วก็กระจกนะคะ โอ้โห ดูผนังสิ เหมือนเมื่อกี้แบบเราดูในมุมมองนี้เราไม่เห็นไง เออ มันเหมือนแบบสะท้อนเหรอ เฮ้ย สวยงาม ทุกคนแบบสวยงามมาก แล้วก็มีบันไดลงไปชั้นใต้ดินค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชั้นใต้ดินสุดท้ายเลย แล้วก็บันไดขึ้นชั้นสองนะคะ แต่ว่าเรายัง ยังดูชั้นหนึ่งไม่หมดเลย มีแบบ เอ่อ เตาผิงด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าแวมไพร์ใน The Sims สี่ เนี่ย เขาจะแบบอยู่ใกล้ไฟได้ไหม เพราะถ้า The Sims สาม เนี่ย จากที่เล่นมาเนี่ย อยู่ใกล้กองไฟไม่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเผาไง แวมไพร์เขากลัวไฟ แต่ว่าใน The Sims สี่ เนี่ย เราก็จะมาลองเล่นพร้อมกันทุกคนนะคะ สังเกตตรงเพชรสีเขียวๆไหม ถ้าสำหรับซิมที่เป็นแวมไพร์นะคะ จะมีแบบรูปสัญลักษณ์ค้างคาวอยู่ อืม ไม่เกิดอะไรหรอ มันขึ้นว่าไฟอันอบอุ่นนะคะ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้มั้ง แล้วก็ห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะ จะเป็นสไตล์ขาวดำนะคะ หมากรุก ซึ่งชอบมาก เห็นไหมล่ะ ทุกคนเห็นก็ต้องแบบชอบจริงๆอ่ะ เพราะว่าพี่ลินชอบมาก เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชอบอะไรที่เหมือนกับพี่ลินนะคะ อืม พี่ลินก็พยายามแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมา แล้วก็มารีวิวมาเล่นให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็มีแบบไวน์นะคะ มาจิบไวน์กัน แล้วก็โต๊ะ โต๊ะ อ่า กินข้าวนะคะ ดินเนอร์ ว่ากันไป ดูสิทุกอย่างแบบสวยมากๆเลย ต่อไปมาดูชั้นที่สองนะคะ ทางบันไดขึ้นอยู่ทางนี้เนาะ ขึ้นมาก็จะเจอกับบันไดที่ขึ้นไปชั้นที่สามค่ะ แต่ว่าเราไม่สนใจเรามาดูชั้นสองกันก่อน ก็จะเจอกับห้องน้ำอีกแล้วค่ะ ห้องน้ำชั้นสอง ก็ตกแต่งสไตล์เดิมเลยนะคะ แวมไพร์ ผนังก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีรูปค้างคาว หน้าต่างก็ยังเป็นโทนสีดำแดงสวยมาก แล้วก็ห้องอะไรเอ่ย หุย อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้แวมไพร์จำศีลเลยดีไหม แวมไพร์จะไม่ตื่นจากการจำศีลจนกว่าพวกเขาจะคิดว่าถึงเวลาแล้ว แต่ตอนนี้มันตอนเย็น จริงๆ แวมไพร์ควรตื่นตอนค่ำแล้วหลับตอนเช้า <laughs> เดี๋ยวให้เอ็ดเวิร์ดมาจำศีล มีให้เลือกแบบจำศีลนะคะ แล้วก็นอนหลับ อืม จับจองเป็นเจ้าของแน่นอนว่าเราต้องเป็นเจ้าของ แต่ว่า วูฮู้กับ อือหือ รู้นะว่าทุกคนอยากเห็นการวูฮู้ในโลงศพใช่ไหมคะ พี่ลินก็อยากให้ดูนะ แต่ว่าของแบบนี้นะคะ ต้องลุ้นต้องรอกันไป โอ้หลับแล้ว ก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะ โห สีม่วง แล้วก็ห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นสไตล์สีม่วงค่ะ เห็นไหมล่ะเหตุผลที่ชอบบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบเห็นแค่แบบสีดำสีแดงนะคะ เราดูสีม่วงกันบ้าง สีม่วงก็สวยนะ ห้องนอนสีม่วงนะคะ ผนังก็งดงามอีกแล้วค่ะ นี่ดูดิดูดิ เล่นสีเล่นไฟนะคะ เล่นเงาเล่นแสง แล้วก็มีเปียโนค่ะ โหย อันนี้สวยมาก มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยเหรอ เป็นเปียโนสำหรับแวมไพร์ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย สุดยอด สวยจริง แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ ไว้ให้เบลล่านะคะมาตกแต่งหน้าได้ โต๊ะเครื่องแป้งก็จะต้องมีภาคพ่อบ้านนะคะ แต่งหน้าอะไรอย่างนี้ มานั่งแต่งตรงนี้อะ แบบงงมาก
Room.
เจอ เจอบั๊กแล้วนะคะ <laughs> จริงๆควรนั่งแต่งตรงนี้แต่อาจจะเป็นเพราะว่า เอิ่ม เป็นเพราะอะไรอะ พี่ลินก็ไม่รู้อะ แต่เพิ่งเคยเห็นซิมมา <laughs> มานั่งยองแต่งตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ทำไมฉันไปแต่งหน้าตรงนู้นล่ะ โอเค ไม่บั๊กแล้วนะคะ <laughs> ผิดพลาดนิดหน่อย มาที่ชั้นสามนะคะ เดี๋ยวขอซ่อนตรงนี้นิดนึง ชั้นสามเนี่ยก็เป็นชั้นของเด็กๆนะคะ ไว้เรามีลูกกันนะคะ แล้วก็เราก็ให้ลูกเราเนี่ย อ่า อยู่ที่ชั้นสาม ห้องนอนประมาณนี้นะคะ โทนสีแดงค่ะ แล้วก็มีเจ้าหมูที่เป็นค้างคาวนะคะ เป็นลูกครึ่ง มีปราสาท แต่ว่าเดี๋ยวเราดูชั้นใต้ดินกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ เป็นแค่สระว่ายน้ำนะคะ <laughs> ก็จริงๆชั้นใต้ดินเนี่ย มันจะเป็นหลายๆห้องหน่อยนะคะ แล้วพี่ลินก็แบบใส่สระว่ายน้ำลงไป เป็นสระว่ายน้ำสีเลือดนะคะ วิวกลางคืนนะคะ สวยงามมากจริงๆอ่ะ เฮ้ย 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 แวมไพร์วิ่งผ่านใช่ไหม วิ่งเร็วอะไรปานนั้นเนี่ย น่าสงสารแวมไพร์มาหลับเนี่ย เขาหิวนะ แวมไพร์จะไม่ค่อยกระหายบ่อยๆ แต่ก็อย่าลืมดูแลพวกเขาให้ดีๆ ให้พวกเขาดื่มเลือดจากซิมคนอื่น หรือจะกินผลไม้สีเลือดก็ได้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะโจมตีซิมที่อยู่ใกล้ๆ โดยไม่ทันตั้งตัว ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะมีเลือดในตู้เย็นเหมือนใน The Sims สามไหม ไม่มีเลือดจริงๆหรอเนี่ย เขาหาเลือดจากไหนวะ ผลไม้พลาสมา เราจะต้องไปซื้อหรอหรือว่ายังไงอ่ะ โอ้ เฮ้ยดูดิ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองดูดเลือดของเบลล่าดีกว่า เอ้ย จะไปพยายามมีลูกในโลงศพอย่าพึ่ง อย่าพึ่งรีบ ดื่มเลือดนะคะ ขอดื่มเลือดแบบจัดหนัก หรือว่าจะขออนุญาตดื่มเลือด หรือว่าจะขู่บังคับนะคะ เดี๋ยวเราลองขออนุญาตดูเนาะ เพราะว่าถึงยังไงเนี่ยเราก็เป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ ดูซิว่าเขาจะให้เราดื่มเลือดไหม ได้สิ
Lema.
คือเบลล่าเนี่ยอยากให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแวมไพร์มากๆเลยนะคะ แต่เอ็ดเวิร์ดก็ไม่ทำสักทีอ่ะ แต่อีกไม่นานก็คงต้องทำแล้วล่ะค่ะ โอ้โห นี่ดูดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ยฉันเพลียมากเลยอ่ะ
Uh.
โอ้ย พอแล้ว <laughs> มีการแบบพอด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเบลล่ารู้สึกยังไงนะคะ ถูกกัดไปเมื่อตะกี้ โอ๊ยทำไมมันเจ็บจัง ให้เปลี่ยนเป็นชุดนี้ดีกว่านะคะ ชุดแต่งงาน รู้สึกชอบชุดแต่งงานมากเลย ฟินเลยละสิ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์กันด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าชอบซีรีส์นี้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำอีกนานๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ บ๊ายบาย มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ ลินเดเล่จัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์